ภาพล่าสุดอ้อนลัคนาจากนักร้องสู่คุณแม่ลูกสอง ต้องบอกเลยว่าใครหลายๆคนคงจำเธอได้อย่างดีสำหรับนักร้องชื่อดังยุค เก้าสิบ อ้อนลัคนา ซึ่งหลังจากเธอแต่งงานกับสามีหนุ่มอัลเบิร์ต อดีตสมาชิกวง ยู เอช ที ตอนนี้ก็กลายเป็นคุณแม่และคุณพ่อลูกสองกันแล้ว มีน้องเลอาและน้องเลตันมาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้ครอบครัว ล่าสุดอ้อนได้หวนคืนขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง หลังหายไปนานกับการขึ้นคอนเสิร์ต Hashtag ดี ทู บี Eternity Concert สองพันยี่สิบสาม โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า สองวันเต็มๆกับอีกหนึ่งความประทับใจที่บอกเลยว่าประทับใจมากๆ ขอบคุณบิ๊ก แดน และบีม ดี ทู บี และทีมงานในทุกๆส่วน ที่ทำให้อ้อนได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ การได้ร้องเพลงกับบิ๊กอีกครั้งมันเป็นสิ่งที่คาดไม่คิดจริงๆ แต่พอมาเห็นภาพมันสุดยอดมากๆเลย ดีใจที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งนะบิ๊ก ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้น ยอมรับเลยว่าพอขึ้นบนเวทีอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานาน รู้สึกตื่นเต้นสุดๆไปเลย และก็อยากขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกคนที่ไม่เคยลืมกัน เสียงกรี๊ดที่ส่งมามันมีผลกับใจมากๆ ทำให้คิดถึงวันเวลาเก่าๆเลย สำหรับทุกข้อความที่ส่งมา ตอบกลับบ้าง ไม่ตอบกลับบ้าง อย่าโกรธกันนะ แม่นอนน้อยก็จะอ่องๆหน่อย แต่แค่อยากให้รู้ว่ามีความสุขมากๆกับความคิดถึงที่ทุกคนมีให้ จนกว่าจะเจอกันใหม่นะคะ Hashtag ดี ทู บี Eternity Concert สองพันยี่สิบสาม